นี่คือโน้ตบุ๊กที่เบาที่สุดเท่าที่ผมเคยใช้มาเลยนะครับ บอกเลยว่าโคตรจะเบา นั่นก็คือ HP OmniBook 7 Aero นะครับ ซึ่งโน้ตบุ๊กหรือว่าแล็ปท็อปรุ่นนี้ครับ มีให้เลือก 2 แบบนะ ก็คือตัวที่เลือกใช้ชิปเซตเป็น Ryzen AI 5 กับ Ryzen AI 7 นั่นเองนะครับผม มาพร้อมกับ RAM สูงสุดถึง 16 GB LPDDR5X นะครับ ส่วน ROM หรือว่า Storage เนี่ยสูงสุดถึง1 TB นะครับผมแบบเป็น SSD อีกด้วยนะครับผม ซึ่งตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ AI นะครับผมจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับ มี NPU ถึง 50 NPU ด้วยนะครับ ประมวลผล AI เนี่ยเร็วมากๆ นอกจากนี้ครับยังจะมาพร้อมกับ Copilot หรือว่า AI ตัวเทพของเขาแบบฟรีๆได้ด้วยนะครับผมสามารถใช้งานได้ง่ายมากๆ มีปุ่ม Copilot เรียกใช้ได้ตลอดเวลานะครับ นอกจากนี้ครับการใช้งานอื่นๆก็ยังสะดวกสบายนะครับ เนื่องจากว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยเบาไม่ถึง 1 กิโลกรัมเท่านั้นเองครับ น้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ 970 กรัม สามารถถือใช้งานมือเดียวแบบนี้ได้เลยนะ โคตรจะเจ๋ง นอกจากนี้ครับการใช้งานอื่นๆก็ยังเทพนะครับผมสามารถตัดต่อได้งานเอกสารก็โคตรจะเจ๋งนะครับหรือจะเป็นในเรื่องของการเล่นเกมเบาๆเกมออนไลน์นะครับผมก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับ นอกจากนี้แบตเตอรี่ก็โคตรอึดเลยนะครับสามารถชาร์จทีนึงใช้งานได้ทั้งวันนะครับแล้วก็พอร์ตของเขาเนี่ยเป็น USB Type C ไม่ต้องไปพกสายชาร์จให้มันหลายสายนะครับผมพกแค่สายเดียว สามารถใช้ร่วมกับสมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตเรื่องอื่นๆก็ได้นะครับบอกเลยว่าเจ๋งมากๆ และที่สำคัญเลยก็คือของแถมของเขาครับสุดพิเศษมากๆ อย่างแรกที่แถมมานะครับก็คือ Shark Ninja Blast นะครับผมเป็นเครื่องปั่นผลไม้ขนาดพกพา ซึ่งตัวนี้ครับสามารถปั่นได้ทีละ1เสิร์ฟก็คือ 470มิลลิลิตรนั่นเอง สามารถปั่นเป็นแบบสมูทตี้ได้ด้วยนะ อันนี้เจ๋งมากนะครับ นอกจากนี้ยังจะแถมเมาส์นะครับผมเป็นเมาส์ wireless หรือว่าเมาส์ไร้สายนะครับของทาง HP เอง แล้วก็แถมกระเป๋าแล็ปท็อปหรือว่ากระเป๋าใส่น้องนั่นเองนะครับผม แล้วก็ Windows 11 Home นะครับผมตัวนี้แถมมาให้นะครับสามารถใช้งานได้ฟรีๆเลย และที่สำคัญ Microsoft Office Basic นะครับฟรีเลย 1 ปี พวก Word พวก Excel ต่างๆนะครับสามารถใช้งานได้นะ และที่สำคัญมาพร้อมกับ Xbox นะครับ Game Pass ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้ฟรีๆถึง 3 เดือนเลยนะครับผมและใครมองว่าเฮ้ย1เทราไบต์มันไม่เพียงพอแต่จริงๆมันพอนะ สามารถใช้งาน Dropbox นะครับความจุ 25 กิกฟรีเลย 1 ปีนะครับผมส่วนการประกันต่างๆของเขาก็โคตรจะเจ๋งนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีการประกันแบบ on-site เนี่ยสูงสุดถึง 3 ปีนะครับประกันอุบัติเหตุถึง 1 ปี แล้วก็ที่สำคัญมี Smart Friends นะครับสามารถโทรปรึกษาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเป็นเวลา 1 ปีด้วยกันนะครับเห็นแบบนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 35,590 บาท